สวัสดีวัยรุ่นและผู้รักงานออกแบบทุกท่าน จารอู๋ปี 2024 2567 นี้เราทำอะไรกันไปบ้าง ปีนี้นะครับเราจบซีรีส์ปี 1 เรียนอะไรไปแล้วใช่ไหม เราก็จะเจออาจารย์มากหน้าหลากตาเนาะที่มาช่วยกันสอนนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์เนสที่ปรากฏอยู่บนช่องผมเนี่ยเยอะมาก เยอะสุดๆ เป็นเจ้าแห่งการเลคเชอร์เลยก็ว่าได้ เสร็จแล้วเราก็จบซีรีส์ programming ไปอีกชุดหนึ่งเนาะ ก็จะมีอาจารย์เก้งกับอาจารย์เนสเนี่ยมาช่วยกันบรรยาย เอาเนื้อหาเด็ดๆ เกี่ยวกับการสร้างโปรแกรมทางสถาปัตยกรรมเนี่ยมาให้เราฟังกัน ไอ้เรื่อง programming เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนของวัยรุ่นนักออกแบบหลาย ๆ คนเลยก็ว่าได้นะครับ โดยพื้นฐานงานสถาปัตยกรรมอ่ะส่วนใหญ่แล้วเราจะได้รับโจทย์มาก่อนใช่ไหมได้รับโจทย์จากผู้ว่าจ้าง มีที่ดินมาแล้วอะไรแบบนี้หรือแม้แต่กระทั่งตอนเรียนนะครับอาจารย์ก็จะมีใบโปรแกรมมาให้เราใช่ไหมมีโจทย์มาให้เราออกแบบอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกคิดเกี่ยวกับโครงการทางสถาปัตยกรรมกันเท่าไหร่ ถามว่าจำเป็นในตอนประกอบวิชาชีพไหมเพราะตอนประกอบวิชาชีพจริง ก็จะมีผู้ว่าจ้างมีโจทย์มาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมผมตอบได้เลยนะครับว่าจำเป็นมากๆมากๆมากๆมากถ้าเราเป็นนักออกแบบนะเรารักในการออกแบบนะครับโจทย์เนี่ยปกติแล้วเราก็ต้องตีความใช่ไหมต้องคิดใช่ปะคำถามที่ดีเนี่ยมักจะพาไปหาคำตอบที่ยอดเยี่ยมเสมอ คือถ้าเกิดว่าเราออกแบบไปตามโจทย์ที่ได้มาเท่านั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนอัลกอริทึมหรือว่าหุ่นยนต์ในการออกแบบเท่านั้นใช่ไหมเดี๋ยวสักพักหนึ่ง AI มันก็จะมาแทนที่เราได้นะครับการคิด programming เนี่ยแหละจะช่วยให้เราเป็นนักออกแบบที่เป็นนักออกแบบจริงๆ ไม่ใช่แค่นักออกแบบเพื่อตอบสนองความต้องการเพียงอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเป็นการตั้งคำถามใหม่หรือว่าค้นหาสิ่งใหม่มาตอบคำถามเดิมให้มันน่าสนใจให้มันเจ๋งยิ่งขึ้นน่ะที่สำคัญคือมันต้องสนุกเว้ยโจทย์มันจะน่าเบื่อแค่ไหนอ่ะการทำ programming เนี่ยมันทำให้เราสนุกได้ตลอดเวลาเชื่อผมไหมการออกแบบมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะครับใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งคือผมได้ข่าวมาจากพี่ๆหลายๆคนเนาะว่าวัยรุ่นสถาปนิกเดี๋ยวนี้ทำ programming กันไม่เป็นทำไม่เป็นหรือว่าทำไม่เก่งอะไรก็ว่าไปเนาะก็แน่นอนแหละเราไม่เคยฝึกอะ่ะมันจะทำเป็นได้ไงใช่ไหมครับก็หวังว่า playlist นี้นะจะช่วยพวกเราทุกคนได้นะครับให้ทำ thesis ได้สนุกมากขึ้นจริงจังมากขึ้นเวลาเราออกแบบเนี่ยเราจะได้คิดได้ตรงประเด็นแนวโน้มการแก้ปัญหาจากงานออกแบบของเราเนี่ยมันจะได้แม่นยำแล้วก็ใกล้เคียงกับความจริงมากยิ่งขึ้นสนุกมากขึ้นด้วยพองานมันตอบโจทย์นะครับผลตอบรับมันก็จะดีไปเองใช่ไหมเราจะชื่นใจสุดๆความสุขของนักออกแบบเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละเนาะถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ยก็แชร์ไปให้รุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นอะไรฟังกันบ้างก็ดีนะครับถือว่าช่วยๆกันเป็นตัวเลือกหนึ่งในการศึกษาวิชาสถาปัตยกรรมเนาะฝากแชร์หน่อยวะ <laughs> ตัดมาที่ตัวผมเองนะครับตัวจารอู๋เองเนี่ยผมก็ไม่คิดเลยว่าผมจะทำช่องนี้มาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง5ปีแล้วนี่มัน5ปีแล้วนะเนี่ยคือก็ไม่คิดว่าผมจะทนทำมาเป็นระยะเวลานานขนาดนี้นะครับกับยอด Subscribe ประมาณ 9,100 กว่าๆก็มาไกลเหมือนกันนะปีแรกมีอยู่500ได้มั้ง <laughs> ถ้าวัยรุ่นคนไหนติดตามมาตั้งแต่ตอนปี1คือตอนเริ่มทำช่องพร้อมกับผมเลยเนี่ยตอนนี้ก็ปี5แล้วนะโอ้โหใกล้ทำวิทยานิพนธ์กันแล้วใช่ไหมหรือว่าทำไปแล้วด้วยแหละและไอ้ playlist programming ก็มาพอดีซะด้วยโอ้เหมือนรู้ใจเรียกได้ว่าเติบโตมาด้วยกันนะครับใครได้ดูช่องจารอู๋ช่วงแรกๆเนี่ยก็พิมพ์มากันหน่อยนะไม่ว่าตอนนั้นจะอยู่ปีอะไรก็ตามอยากจะรู้เหมือนกันว่าจากตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันหรือเหมือนกันหรือเปล่า feeling มันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าวะสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างกันไปมากๆเลยนะครับในฐานะที่คนทำช่องอะนะคือผมไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำคลิปแบบ 100% เต็มตัวเหมือนตอนแต่ก่อนแล้วอะแบบนั่งตั้งใจเขียนสคริปต์อัดวิดีโอตัดต่อทำเพื่อลงช่องเท่านั้นน่ะคลิป case study หรือว่าคลิปสอนแบบเพียวๆเนี่ยพูดเลยว่าน้อยลงเยอะนะครับน้อยลงจนแทบจะไม่ได้ทำเลยแหละเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันใช้เวลานานมากนะ น <laughs> านมากคลิปหนึ่งนี่คือเกือบสัปดาห์รวมทั้งหาข้อมูลเขียนสคริปต์อัดตัดต่อเนาะต้องใช้วิธีการที่เวลาผมไปบรรยายหรือผมไปสอนเนี่ยก็อัดจากในห้องสอนนั้นน่ะมาตัดต่อทำเป็นวิดีโออีกทีนึงทอนเวลาผมได้เยอะมากกว่าไม่งั้นผมไม่มีเวลาทำมันมีวัยรุ่นหลายๆคนที่กำลังรอพวกคลิป case study คลิปอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวจะหาเวลามาทำให้ได้ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่หน้ากล้องบ่อยแล้วจะมีอาจารย์มากหน้าหลากตาผัดเวียนกันเข้ามานะครับก็ต้องไปขอร้องนะไหว้วานขอถ่ายหน่อยได้ไหมจะไปลงช่องอะไรแบบนี้ไอเราก็ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรให้อาจารย์เขานะแต่ก็ขออาจารย์เขาไปแล้วเนาะโดยเฉพาะอาจารย์เนสนะครับ <laughs> อาจารย์เนสเนี่ยอยู่หน้าสื่อมากกว่าอาจารย์อูอีกนะอาจารย์เนสเคยเล่าว่าเขาเคยไปเจอ FC นะครับเข้ามาทักว่าเขาชอบช่องพี่มากเลยใช่จารอู๋หรือเปล่าครับเอ้าจารอู๋หน้าเข้มหนวดเฟิร์มไปซะแล้ว <laughs> ผมเป็นตัวละครลับไปเลยให้จารย์เนสเป็นอาจารย์อูแทน <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยนะความน่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือว่าคนที่ดูช่องอาจารย์อูเริ่มขยับจากวัยรุ่นวัยเรียนกลายไปเป็นวัยทำงานซะแล้วอัตราส่วนของคนอายุ 18-24 กับ 25-30 กว่าๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยพอๆกันเลยแหละหรือว่าช่องจารอู๋ต้องปรับคอนเทนต์ให้มันโตขึ้นหน่อยวะหรือว่าจริงๆแล้วคอนเทนต์มันเหมาะสำหรับคนทำงานอยู่แล้วกันแน่นะวัยรุ่นเลยอาจจะดูแล้วงงๆหรือเปล่าก็มีคนทักผมมา 2-3 คนเหมือนกันนะครับเป็นคนที่ทำงานไปแล้วประสบความสำเร็จมีเงินมีทองแล้วเนี่ยมาปรึกษาเรื่องการออกแบบบ้านคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือว่าจ้างสถาปนิกเถอะครับถ้าถามผมเป็นเรื่องๆเนี่ยก็พอจะตอบได้เนาะแต่ถ้าจะปรึกษาจริงจังดูแบบบ้านวางโซนนิ่งอะไรเงี้ยจ้างสถาปนิกเถอะครับคุ้มเขาจะดูแลเรื่องการออกแบบแบบละเอียดมากๆเลยใช่ไหมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็รู้ลึกเข้าไปอยู่กับพื้นที่อะไรแบบนี้เนาะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นงานของสถาปนิกอยู่แล้วนะครับแล้วคลิปที่เป็นไวรัลที่สุดของช่องอาจารย์อู๋ก็เกิดขึ้นนะครับนั่นคือคลิปนี้อุปนิสัยของคนไทยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศโอ้โห คือโพสต์ไปไม่นานเนี่ยยอดวิวขึ้นหลักหมื่นแป๊บเดียวเลยนี่คือประวัติศาสตร์ของช่องจารอู๋เลยก็ได้ซึ่งมันเป็นคลิปที่ไม่ใช่เนื้อหาหลักในการสอนวิชาสถาปัตยกรรมโถ คลิปที่สอนปกติเนี่ยก็ประมาณ 100-200 วิวนะครับมีคนดู100คน200คนนี่ผมก็ชื่นใจแล้วเนาะแม่ นะและแน่นอนว่าเห็นทำอะไรมาเยอะแยะเนี่ยมันสวนทางกับรายได้สิ้นดีนะครับตอนนี้จารอู๋มีรายได้ประมาณ500บาทต่อเดือนจากช่องนะ <laughs> เยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณ200ก็ค่อยๆสะสมกันไปนะครับเผื่อเอาไปซื้อกล้องซื้อไมค์ใหม่มาอัปเกรดช่องกันหน่อยตอนนี้ผมใช้ iPhone 13 ของผมเนี่ยถ่ายอยู่นะแต่ภาพมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยคือว่าผมไปเซี่ยงไฮ้มามีโอกาสโชคดีมหาวิทยาลัยพาไปนะครับก็คือได้ไปดูงานในมหาวิทยาลัยด้วยคือผมรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยที่จีนเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างล้ำยุคล้ำสมัยมากๆใช้เทคโนโลยีจัดๆเลยเอาจริงๆคือทั้งประเทศอะพัฒนาไปมากๆจากที่เคยได้ยินมาเนาะเมืองค่อนข้างสะอาดนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเมืองแบบญี่ปุ่นอะแต่เป็นญี่ปุ่นที่เวอร์ชั่นที่ราคาถูกลงหน่อยค่าครองชีพมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะและที่นี่คือว่าไม่ใช้เงินสดกันแล้วนะครับไม่ต้องแลกเงินหยวนไปนะถ้าเกิดว่าไปเที่ยวจีนแอป Alipay อันเดียวผูกบัตรปั๊บคือจบจ่ายค่าข้าวค่าน้ำค่ารถไฟค่าไฟรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ซื้อผักจากตลาดซื้อเบียร์แอปเดียวจบเรียกแท็กซี่ก็ด้วยเช่าจักรยานก็ด้วยนะครับแม่เป็นไงสังคมดิจิทัลที่แท้ทรูซึ่งไออิทธิพลเหล่านี้มันก็ส่งผลมาสู่การจัดระบบการศึกษานะนักศึกษาเนี่ยเช็คชื่อโดยไม่ต้องยกมือตอบแบบมาครับแล้วว่าเอาโทรศัพท์ไปตีดกับเครื่องที่หน้าห้องเลยว่าเข้าเวลานี้อะไรแบบนี้แน่นอนว่าอาจารย์ก็ต้องตีดด้วยนะอาจารย์จะไม่ใช่คนเช็คชื่อนะครับอาจารย์ก็โดนเช็คชื่อเหมือนกันว่าคุณมาสอนตรงเวลาหรือเปล่า <laughs> กระดานดำเนี่ยยังใช้ชอล์กอยู่นะแต่เป็นแบบดิจิตอล ชอล์กเนี่ยเป็นชอล์กปกติแต่ว่าตัวกระดานเนี่ยมันจับแรงกดของชอล์กแล้วก็นักศึกษาสามารถปริ้นออกมาได้เลยโอ้โหเป็นไงล้ำไหมปริ้นเป็น PDF ผ่านมือถือได้เลยมีระบบอัดวิดีโออัตโนมัติคือนักศึกษาที่จำไม่ได้หรือว่าพลาดเลคเชอร์ไปเนี่ยสามารถมาดูย้อนหลังได้ด้วยตัวเองอาจารย์ก็ไม่ต้องไปนั่งอัดวิดีโอตัดต่อเหมือนที่ผมทำอยู่เนาะไฟล์เลคเชอร์ต่างๆก็จะมีให้อยู่ใน database ของเขาเช็คตารางสอนเช็คเกรดดูได้ในแอปของมหาวิทยาลัยทั้งหมดที่สำคัญที่ผมชอบที่สุดคือว่ามีแอปสำหรับอาจารย์ด้วย ดูฐานเงินเดือนดูผลงานวิจัยดูสิทธิประโยชน์ต่างๆดูว่ามีสอนวันไหนที่ไหนห้องไหนกี่โมงอะไรแบบนี้แจ้งเตือนในแอปเดียวหมดเลยแจ้งยกเลิกคลาสก็ทำได้ผ่านมือถือนะครับโอ้โห สุดยอดมือถือคือทุกสิ่งจริงๆอ่ะในจีนนะสะดวกสุดๆข้อเสียมันก็น่าจะมีบ้างแหละนะครับแต่ที่ผมตกใจกว่านั้นน่ะคือว่าเมื่อรัฐลงทุนกับการศึกษาเยอะใช่ไหมนักศึกษาก็เลยเอาจริงเอาจังกับการศึกษามากเช่นกันมากแบบสุดๆห้องสมุดเนี่ยแทบจะเต็มตลอดเวลานะครับอ่านหนังสือกันแบบเครียดมากๆเดินเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่ารองเท้ามันมีเสียงดังเนี่ยก็รู้สึกเกรงใจขึ้นมาเลยนะมีที่แบบแอบหลบไปนอนเพื่อนอนเสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือต่ออะไรอย่างนี้ด้วยเขาแข่งขันกันเรียนหนักมากๆเครียดแหละค่อนข้างเครียดเลยนะครับผมได้คุยกับนักศึกษาไทยที่ได้ทุนไปเรียนที่จีนนะเนาะเขาบอกว่าทุกวิชาเนี่ยต้องได้มากกว่า 85 เต็มร้อยถ้าเกิดว่าได้น้อยกว่า 85 2 วิชาปุ๊บจะถูกตัดทุนทันที ทั้งๆที่ไปทุนที่ไทยด้วยนะโอ้โหคติของมหาวิทยาลัยคือความเพียรจะทำให้เราชนะทุกอย่างเป็นไงโอ้โหแค่คติเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ตัดภาพมาที่ไทยแม่แทบจะกราบไหว้กันให้มาเรียนนะครับ <laughs> ใช่ไหมก็ภาพรวมของช่องจารอู๋ปี 2024 ก็ประมาณนี้เนาะปีหน้าก็มีคิดๆไว้บ้างแล้วนะครับว่าจะทำการสอนเรื่องอะไรเนาะก็รอดูกันต่อไปนะไม่รู้ว่าจะได้ทำจริงๆหรือเปล่าส่วนคลิปนี้เนี่ยน่าจะพับลิกหลังปีใหม่เนาะแต่คนที่เป็นสมาชิกจะได้ดูก่อนนะครับแน่จารอู๋มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ 7-8 คนขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกมาด้วยนะครับยังไม่มีสิทธิพิเศษอะไรใหม่ๆเนาะก็มีแค่ได้ดูคลิปก่อนนะครับจริงๆผมอยากจะไลฟ์เหมือนกันนะแต่ว่ามันต้อง set up เยอะทำไม่ค่อยเป็นด้วยแล้วก็ต้องหาเวลามานั่งใช่ไหมก็ยากอยู่เหมือนกันใครมีอะไรแนะนำให้ผมทำอะไรที่มันแบบสอดคล้องกับการทำงานที่ผมทำอยู่เนี่ยก็แนะนำกันไว้หน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ยากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนอ่ะตาม step ปีใหม่แล้วก็ต้องอวยพรกันหน่อยใช่ไหมสำหรับปีที่ผ่านมานะครับอะไรที่มันพลาดไปเนี่ยก็ปล่อยให้มันพลาดไปเนาะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเลยทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นประสบการณ์อยู่แล้ว มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะครับซึ่งเป้าหมายอะไรก็ตามที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยก็ขอให้มันสำเร็จในปี 2025 นี้แหละคนที่หลงทางก็ขอให้เจอเป้าหมายที่ตัวเองอยากไปเร็วๆและแน่นอนว่าขอให้ทุกคนสนุกกับการศึกษานะครับและก็มีความสุขในการออกแบบด้วยใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าทำงานอย่างคลุ้มคลั่งสุดท้ายอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี